สวัสดีค่ะทุกคนร้านค้าประจำสัปดาห์มาแล้วนะคะ ที่ไซมาอัปเดตช้าถึงวันเสาร์เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็รอถึงวันเสาร์เหมือนกันแล้วมันก็มีของเข้าตอนวันเสาร์นะคะ ซึ่งไซก็จะแบบเอายังไงดีวะคือเดี๋ยวมันจะแบบไปอัปเดตอาทิตย์หน้ามันก็จะช้าไปเลยลองลากยาวมาดูนะคะ แล้วก็มาวันเสาร์จริงๆของใหม่นะคะ ของใหม่ในฝั่ง Event Items ก็คือเจ้านินจาที่ชื่อว่า Hybrid นะคะ เป็นกิ้งก่า เป็นตัวกิ้งก่า ถ้าจำไม่ผิดพอเราเวลาที่เราอัพสูงสุดเราจะเป็นร่างนี้มั้งไซแทบจะไม่เคยเล่นเลยนะคะ ตัวเนี้ยแทบจะไม่เคยเล่นเลยจริงๆ เพราะว่าจะเล่นเป็นตัวหลักเนี่ยความสามารถก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุด แล้วก็พอเวลาเอาไปใส่เป็นตัว sup มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อย่างอันนี้นะคะ ความสามารถของมันคือจะเพิ่มระยะเวลาให้กับ Affliction นะคะ เป็นเวลา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ สามสิบสี่ วินะ นี่นะคะ increase affliction duration by thirty-four percent อันนี้เนี่ย มันดียังไง มันดีตรงที่เวลาที่เราใช้อะไรต่างๆที่สร้าง affliction ให้กับศัตรูนะคะ มันก็จะเพิ่มเวลาให้ติดนานขึ้น ถ้าเราใส่เป็น commander นะคะ ใส่เป็นตัวหลักเนี่ย เวลาที่ Dragon Slash แล้วนะคะ affliction จะทำ damage ด้วย แล้วก็จะทำ damage เป็นไฟด้วยนะคะ เป็นเวลา สาม วินาที ถามว่ามันดียังไงตัวนี้ ลองไปเล่นมาแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยดี คือมีความรู้สึกว่ามันไม่สุดใจ เป็นคนชอบ Dragon Slash ที่มันแบบแรงกว่า แล้วก็ เอ่อ แรงกว่า แล้วก็ เอ่อ ยังไงอะ ดี แรงกว่า ดีกว่า ไกลกว่านะคะ อย่างถ้าเกิดใช้เป็นตัวเนี้ย เป็นตัวหลัก Dragon Scorch เนี่ย มันจะเพิ่มระยะทำให้ตัว sup ตัวอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสทำงานได้มากขึ้น แล้วก็ Affliction เนี่ย มันไม่ได้ทำ damage เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้ทำ damage เยอะอะไรขนาดนั้น ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้จำเป็น คือศัตรูบางตัวเรายิงแป๊บๆมันก็ตายแล้ว การเพิ่มระยะติด Affliction มันไม่ได้ มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้น อันนี้เล่นเอาสนุกได้ค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นตัวหลักดีไหม บอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ไม่ได้แย่นะ ต้องบอกว่าแต่ว่ามันไม่ได้แย่ เพราะว่า เอ่อ มันก็พอเล่นได้ค่ะ ถ้าสมมุติแบบไม่มีตัว sup อื่นๆ ก็ลองเปลี่ยนบ้าง หรือว่าบางทีไปใช้ปืนที่ติด Affliction ตัวนี้ก็น่าจะช่วยด้วย แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่น่าจะไม่มีอะไรมาใหม่นะ เท่าที่สังเกตนะคะ อย่าลืมว่า Event Items เนี่ยมักจะรีเซ็ตตอนที่เปลี่ยนซีซั่น ดังนั้น อะไรที่ยังไม่มีก็ซื้อไว้ก่อนนะคะ เจ้า Hybrid ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไม่ทันเนี่ย เราจะต้องใช้ตั๋วเรียก มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน โอเค มัน เราจะต้องใช้ตั๋วเรียกเลยนะคะ ซึ่งมันแพงเกินไปสำการใช้ตั๋วกับฮีโร่แบบนี้นะคะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน คือจำไม่ได้ละ Blackbeard ปะ นี่ไง ดู ดูนี่นะคะ มันอยู่ใน Blackbeard Crew อ่าเดี๋ยวกด เนี่ยเห็นปะกด Recruit Hero คือมันใช้ตั๋วเลยนะเนี่ย Hero Recruitment Voucher ซึ่งมันหายากนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นอย่าไป อย่าไปใช้ถ้าซื้อด้วยทองได้ก็ซื้อด้วยทองดีกว่า อย่างของทรายตอนนี้มันมีแล้วนะคะ แล้วก็มีใน Collection Book แล้วตัวนี้ทรายก็เลยจะไม่ซื้อนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยของที่น่าสนใจที่ต้องซื้อมีแค่ จะเรียกว่ามีแค่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็คือ Legendary Flux ส่วนอันอื่นเนี่ยทิ้งไปได้เลย Six Feet Under ไม่ดี เมื่อก่อนมันเคยดีนะ เมื่อก่อนมันเคยดีแบบ มันก็เวลาถือมันก็ทำให้เราวิ่งเร็วอะค่ะ แต่ว่าพอมี The Baron มาแล้วอะค่ะ อันนี้มันก็เลยไม่ work เลย The Baron มันคือ มันคือแบบมันฮาร์ดแวร์ปะวะ แป๊บนะ โอเค อ่ะ <coughs> The Baron นะคะ คือฮาร์ดแวร์อันนี้จะเห็นว่าสายใช้เพิ่ม Movement Speed ทั้งหมด สาม ช่องเลยก็จะทำให้วิ่งเร็วที่สุดในเกมละ ถ้าเกิดว่าถืออาวุธชนิดนี้นะคะ ส่วนเจ้า Six Feet Under เนี่ยมันได้แค่ สอง ช่อง ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยแนะนำใช้ใช้เป็นสีม่วง เพราะว่าต้องการจะใช้อันนี้นะคะ Rotating Gizmo Rotating Gizmo เป็นของที่เอาไว้ craft ของระดับ เอ่อ Epic เอ่อ ระดับ Epic สีม่วง แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นสีทองนะคะ สีส้มอ่ะ เป็นระดับ Legendary มันจะใช้ เอ่อ อะไรนะ Active Energy Cell มันเปลือง ก็เลยใช้อันนี้แทน ส่วนอันนี้นะคะ Six Feet Under ไม่ต้องซื้อ ถ้าอยากได้ค้อนวิ่งไวมาขอทรายได้ค่ะ ให้ฟรีค่ะ แล้วก็ Copper Viper ไม่ดี Brawler Luna เป็นฮีโร่นินจาสายเตะนะคะ ลด cooldown ถามว่าดีไหมตัวนี้ดี ถ้าเกิดเล่นสายเตะตัวนี้ต้องมีเลยนะคะ แต่ว่าคนไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่สายนี้ Legendary Flux อ่ะ อันนี้อย่างที่บอกไปว่าต้องซื้อ เพราะถ้าเกิดไม่ซื้อใช่ไหมคะ เวลาที่จะใช้เนี่ย การใช้หนึ่งครั้งมันจะใช้หนึ่งร้อย แปลว่าเราจะต้องรอสองอาทิตย์ เพราะว่าอาทิตย์นึงเนี่ย เวลากดซื้อเนี่ยนะคะ เนี่ย กดสิบอันก็ได้แค่ห้าสิบ ห้าคูณสิบก็คือห้าสิบนะ ได้น้อยมาก ได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นของจำเป็น Brawler Luna ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อจริงๆ เอ้ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ย ซื้อไปย่อยก็ได้นะคะ เหมือนกับ Survivor ที่แบบซื้อไปย่อยเอาแฟ้มคน แฟ้มคนเนี่ย ผู้เล่นระดับตั้งแต่เริ่มต้นถึงคนที่ยังไม่ร้อยสามสิบเอ็ดอะ ยังไงก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่ามันใช้ในการอัพฮีโร่ อัพ Survive เอ่อ Hero Survivor Defender อะ เวลาที่กดอัพดาวอะค่ะ ใช้หมดเลยนะอืมพวกของ ของ Evolution นะคะ ของ Evolution ก็ใช้ <coughs> โอ๊ย ของ Evolution ใช้เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าขาดอะไรไปก็ให้ ซื้ออันนั้นนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรนะ ไอ้พวกของ เอโว มันจะมาสองอัน แต่สิ่งที่ขาดหายไปที่มันมักจะมาประจำก็คือเจ้า Armory Slot ค่ะ ดังนั้นซื้อซื้อ Armory Slot ก่อนก็ได้ แล้วของ เอโว บางทีมันไปฟาร์มเอาได้ แต่ Armory Slot ไม่สามารถฟาร์มได้นะคะ แต่เนี่ยมันใช่แปลกใจว่าทำไมมันถึงไม่มี มันบั๊กหรือเปล่า <coughs> Epic Flux มีติด ไอ ดี ไว้ประมาณแค่ห้า ห้าร้อยพันหนึ่งพอแล้วค่ะ ถ้าเกิดถึงเท่านี้แล้วไม่ต้องซื้อแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นน่ะ คือแบบอาจจะซื้ออาทิตย์เว้นอาทิตย์ยังได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้ เอ่อ Reperk เอ้ยไม่ใช่ Perk Up ก็ถ้าขาดก็ซื้อนะคะ แล้ว Flux ติด ไอ ดี ไว้แค่ ห้าร้อย พอ แล้วก็อ่า Reperk อันนี้นะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้ จำเป็นค่ะ เป็นของจำเป็นเวลาที่เพื่อนๆเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ขอปืนคนอื่นขอของคนอื่นน่ะอาจจะยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมัน แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราเริ่มปั้น perk ของอาวุธ ปั้น perk แท็บเองแล้วเนี่ย จะแบบว่า เฮ้ย หู น่าจะซื้อไว้ตั้งแต่แรกนะ เพราะว่ามันใช้เยอะมาก เปลี่ยน perk ทีละ หกร้อย เปลี่ยนท่าพันห้านะคะ แป๊บๆหมื่นหนึ่งคือหมดอะอีเวนต์ใหม่มาบางทีต้องมีการปรับเปลี่ยน perk อะไรพวกนี้ก็ถือว่าจำเป็นสุดๆ เอ่อสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นอกจากเจ้า Hybrid ที่เข้ามา ส่วนตัวคิดว่ามันก็ยังเป็นตัวที่น่าซื้อนะคะ เพราะว่าหนึ่งเวลาที่ไซพิจารณาซื้อฮีโร่เนี่ยไซจะดูก่อนว่าไซมีหรือยัง ถ้าไม่มียังไงไซก็ซื้อต่อให้มันห่วยก็ซื้อ เพราะว่าบางทีมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคตหรือมีอีเวนต์มา มีแบบ Metadata ใหม่ๆมา เราก็จะได้ใช้งานได้ถ้าเกิดว่ามันดีนะคะ แล้วก็บางครั้งมันเล่นตัวเดิมๆมันน่าเบื่อ ตัวเนี้ยมันเล่นมันก็สนุกแหละ เวลาที่แบบเรากด Dragon Slash ไปใช่ไหมคะ แล้วพุ่งอ่ะมันจะแบบเหมือนเป็นลูกไฟอ่ะ เท่ดีเท่ สนุกสนุก จริงๆเล่นสนุกแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่า Dragon Scorch ก็แต่ถ้าเกิดคนที่เล่น Affliction เน้น Affliction เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดี เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน ดังนั้นก็ซื้อเถอะค่ะ แล้วก็พวกฮีโร่อื่นๆฝั่งเนี้ยไม่มีตัวไหนซื้อให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อตัวเดียวก็จะแนะนำเป็นเจ้านี่นะคะ Rapid Raider Jonesy เพราะว่ามันช่วยทำให้ยิงสไนเวลาติดคลิปมันจะแรงมากๆนะ ถ้าต้องซื้อตัวเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะอยากให้ซื้อให้หมดพยายามเล่น เก็บทองนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใส่ Support a Creator ให้ใครนะคะ ในร้านค้านะคะ นี่ ใส่ให้ใส่ได้นะคะ กดตรงขวาล่างใน Lama Shop แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed กด Accept ก็จะเป็นการ support กันอย่างง่ายๆนะคะ ก็จะเห็นชื่อขึ้นมาตรงนี้ไซจะบอกว่าไอ้ตัวลามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจว่าตัวนี้ดีไหมคุ้มไหมมาถามได้นะคะ แคปหน้าจอส่งแชทมาแล้วก็จะได้ช่วยดูให้ เพราะบางทีบางตัวเนี่ย ห้าสิบ V-Bucks มันไม่ค่อยคุ้ม อย่างตัวนี้นะคะ มันได้ อ่า สมมติตัวนี้ใช่ปะ มันได้ตัวเดียวเนี่ย มัน ไม่น่าซื้ออะ เห็นปะ มันได้แค่เซอร์อันนี้ตัวเดียว แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆคิดว่า เฮ้ยเนี่ยมันได้อันนี้หนึ่ง สอง สาม อีกสามตัวเอาไปย่อยก็ได้ ก็ถ้าเกิดคิดว่า ห้าสิบ V-Bucks กับเท่านี้ คุ้มก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นทรายทรายจะไม่ค่อยแนะนำทรายมักจะแนะนำให้คนซื้อเจ้า Survivor ในกรณีที่ มีสองตัวขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันตัวละยี่สิบห้าก็ถือว่าเป็นราคาที่พอรับได้ อย่างของทรายตัวหลักเนี่ย มัน มันเต็มแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้ซื้อพวกลามาแล้ว แต่ว่าตัวที่เป็น ไอ ดี รองของทรายก็จะ ยังคอยมาส่องบ้างนะ เพราะบางทีมันก็มีตัวที่เป็นระดับ mythic มาใน ห้าสิบ เนี่ยก็ซื้อ เพราะว่ายังไม่ร้อยสามเอ็ดนะ ตอนตัวนี้มันเวลมันตันแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นละค่ะ โอเคทรายไปก่อนไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมว่าฝั่ง Event Item จะ reset ทุกๆ season แล้วก็ฝั่งนี้ทุกๆสัปดาห์ ดังนั้นก็อะไรที่แนะนำไปก็ไม่อยากให้พลาดนะคะทรายเคยพลาดมาแล้วในปีก่อนๆที่ไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีหรือไม่ดีนะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันเก็บกันไว้ให้ครบๆค่ะ จะได้เล่นสนุกๆ โอเคทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ